มี เอฟ ซี หลายท่านแนะนำแม่อ้อมเรื่องการ หย่าศึก นะคะ ก็คือเมื่อเช้ารอบแรกแม่อ้อมใช้ไม้ตี ก็ไม่ได้ผลค่ะ ตัวแข็งปึ๊กเลยแม่อ้อมก็เลยต้องเอาขึ้นมาข้างบน ตัวหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วปรากฏว่าพอรอบสองแป๊บเดียวค่ะ รอบสองแม่อ้อมก็เลยใช้ฟอกกี้ฉีดค่ะ คราวนี้เอ่อ หยุดนานแล้วค่ะเนี่ยนานแล้ว แต่ถึงยังไงเดี๋ยวถ้าแม่อ้อมไม่อยู่บ้านแม่อ้อมก็คงไม่ไม่ไม่กล้าปล่อย เพราะว่าไว้ใจไม่ได้ มันจะดีได้สักกี่น้ำก็ไม่รู้แม่อ้อมก็ไม่กล้าไว้ใจก็เลยเดี๋ยว ถ้าไม่อยู่บ้านก็จะต้องแยกชั้นค่ะ แต่ถ้าอยู่ก็คือจะปล่อยแล้วก็ใช้วิธีควบคุมเอา เพราะว่าจริงๆแม่อ้อมไม่อยากให้เขาแบบห่างห่างห่างเขาเรียกว่าห่างกลิ่นกัน เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสักพักหนึ่งเขาก็คงค่อยๆดีขึ้นอะนะ เราก็ต้องดูๆเอาอะทำยังไงได้อะ ลึกๆแล้วอะเจ้าเมฆเนี่ยรักหมอกนะคะ รักหมอกมากเลยอะดูแล้วอะแต่หมอกอะมันงี่เง่า เอาจริงๆตอนแรกเลยนึกว่าเมฆงี่เง่าเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นแผลเมฆไหมคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยแผลเมฆที่ขาเห็นไหมคะเห็นไหมคะได้ดูหูดูหูหมอกค่ะ ดูหูหมอก หูพร้อมตลอดเวลาได้ดูหูเมฆที่คะหูเขาปกติเห็นไหมคะแล้วดูหูหมอก รู้นะคะ เนี่ยโดนแม่ว่ารู้ดูหูดิคะ ดื้อนะแม่จะเอาฟอกกี้ฉีดทั้งคู่เลยนะแม่บอกเลยนะ ตีก็แล้ว ดีดหูก็แล้วอะไรก็แล้ว สุดท้ายต้องใช้น้ำมันใช่ไหมหืม มันใช่ที่ให้แม่ต้องมาใช้น้ำฉีดกันไหมแม่ถาม หืม แปดเก้าเดือนแล้วแปดเก้าเดือนแล้ว ไม่ต้องเลยคุณฟ้าไม่ต้องร้อง จนแม่กำลังทำความสะอาด ดุไม่ได้ดุหนีไปกินข้าวน้องอีกแล้วค่ะ เหมือนคุณลุงอะค่ะ คุณลุงน่ารักนะคะ คุณลุงอยู่กับใครก็ได้นะคะ ไม่เหมือนคุณลุง คุณลุงอยู่กับใครก็ได้ ง่ายมาก นางเป็นนางเป็นแมวที่น่ารัก เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดื้อเหมือนเมื่อก่อน น่ารักค่ะ มันน่ารัก มันน่ารักค่ะ ฟ้า ฟ้าอ้อนแม่ตลอดเวลาเลย ฟ้าอ้อนแม่ตลอดเวลาเลย ฮะ อ้อนแม่ตลอดเวลา ฮะ หืม เผลออย่าเผลอนะคะ โดดฟึบ โดดฟึบเลย โดดฟึบลงไปเลย ถ้าเผลออะไม่ได้เลยคนเนี้ย อืม เผลอเป็นโดด เหมือนจะน่ารักนะคะ แต่ร้ายค่ะ เหมือนจะน่ารักแต่ร้ายอ่ะดูคุณนายลุงสิคะอืม อืม เขาอยู่ได้ทุกคนน่ะ ลุงอ่ะ อยู่ได้หมด รักได้หมด ดู ดูฟ้า <laughs> วุ่นวายกับแม่มาก เดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดให้ หมดละข้าวเนี่ย ฟ้าอยู่เนี่ยไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ เมฆเขาไม่ค่อยชอบกินอาหารเปียกนะ เขาชอบกินอาหารเม็ดมากกว่า อาหารเปียกเขาจะไม่กินเลยอะ ฟ้า นี่ เอฟ ซี ดูสิคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย วนเวียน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  แต่แม่ทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่เอาให้ ถ้าแม่ยังอยู่บ้านก็คือปล่อยวิ่งขึ้นวิ่งลงตามสบาย จะได้มีความสุขกัน อ่า ตัวร้ายตัวร้ายเนี่ยตัวร้ายเนี่ยเห็นไหม นั่งแต่งตัวกัน ไม่เคืองกันค่ะ แยกย้ายกันนอนแม่อ้อมไม่แน่ใจว่าจะถึงเย็นไหม นะคะก็เลยยัง สองจิตสองใจอยู่ว่าจะแบบไปสองสามชั่วโมงนี่ปล่อยจะเป็นอะไรไหม แต่เมื่อวานนี้ก็อยู่กันถึงมืดนะอืม อยู่กันถึงมืดอยู่ พี่เมฆอะน่าสงสาร เอาจริงๆอ่ะเขาเหมือนจะดุแต่เขาน่าสงสารเพราะว่าเขาชอบเนี่ยชอบปลีกวิเวกอยู่คนเดียว เป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งเป็นนะเขาเป็นมาตั้งแต่เล็กๆแล้วเขาชอบอยู่ของเขาคนเดียว นี่ก็ จะเอายังไงกับแม่ฮะ ให้กินอาหารก็ไม่กิน จะอยู่แต่กับคนเนี่ยจะอยู่แต่กับคนจะอยู่แต่กับคนแล้วจะอยู่แต่กับคนจะอยู่แต่กับคนอืมอืมจริงๆ กลางคืนนอนเต็มที่ไงคะ พอตกกลางวันก็ไม่หลับไม่นอนเพราะกลางคืนนอนกลางคืนกินข้าวนอนนอนฉี่มาแค่แบบกองเดียวอ่ะไม่มีอึเลยนะคือนอนนอนจริงๆอ่ะ กลางวันก็ไม่นอนเที่ยวนั่งตาสว่างเดินไปเดินมาพี่ก็หลับกันหมด พี่เขาก็นอนกันหมดเนี่ยเดินตาสว่างอยู่คนเดียวค่ะเดินขึ้นเดินลงตาสว่างอยู่คนเดียว <laughs> อ่ะพี่หมอกลงมาแล้ว พี่เมฆพี่เมฆไม่อ้อมชอบเรียกผิด จะลงข้างล่างแล้วมั้งอ่ะลงไปหากัน ลงไปหากัน อย่าเชียวนะ อย่าให้แม่ได้ยินเสียงนะดูดูตาเมฆ แม่จะเอาน้ำฉีดเลยนะ